สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเอง สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ผมตังทอนเด็กดีเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Back Room อีกครั้งหนึ่งนะครับ The Back Room EP นั้นมันไม่สะใจ คือ The Back อันนั้นอะคือ The Back Room ติงตองเว้ย อันนี้ของจริงเว้ย มาเริ่มเกมกัน โอเค ดูจากหน้าปกแล้วตัวเหี้ยอะไรโอ้ ทำไม The Back Room กูเป็น อุ้ย ตัวอะไรนี่ โอ้ ตัวอะไรนี่ ทุกคนมันคือตัวอะไรอ่ะ วิ่งหนี เอาเทป เอาเทป ผ่าน เหมือนเดิม ไป ไปครับ สูตร2โอเค โอเค ตอนนี้ผียังไม่มาใช่ไหม ขอเช็คดูก่อน เช็คซิ โอ้ ไงเพื่อน โอเค เราขอวิ่ง โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย ออกไป <coughs> โอเค ได้แล้ว โอ้ ว้าว ได้แล้ว ได้แล้วท่านผู้ชม แม่มีกี่ด่านวะเนี่ย เรายังไม่เห็นมัน jump scare เราเลย ขอดูแล้วกันฉาก jump scare ด่านต่อไป ขอดู jump scare นายหน่อย ขอดู jump scare นายหน่อย อ้อ พอเป็นนี้ดีกว่าไอสัตว์ โอเค jump scare อย่างกาก โอ้ไป ของอยู่ไหน ฉันต้องการของ ฉันต้องการของเพื่อน โอ้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ มึงไม่เห็นกูหรอก โอเค กูได้แล้ว เอ สูสีโอเคเพ สูสีท่านผู้ชม โอ้ The Back ปีศาจ The Back Room จากประเทศไป ROV เหลือเกิน ดูเหมือนว่าเขาจะใช้โปรแกรมที่มันคือโปรแกรมของเกมพยาบาลปะ โมเดลมันคุ้นๆ มือมันแถบเลยเพิ่งกินเพิ่งแดกข้าวมา เย้ เขาโอ้ กูได้ของเฉยเลย โอเคมีกี่ด่าน6ด่านกูจะเล่นครบให้6ด่านเลยเพื่อน นี่คือโอ้โห นี่คือความพยายามกู ไหนดูสิ โอ้กูโดนเลย ว้าว เริ่มใหม่ท่านผู้ชม ไป เริ่มใหม่โอ้ ดัก เหมือนมันดักอะทุกคน เหมือนมันดักผมเลย เหมือนมันรู้ว่าผมก็เดินมาตรงเนี้ยทุกคน มีของซะงั้น มาเสียเที่ยวเลยเรา หาของสิ ด่านแม่งเหมือนเขาวงกตเลยเหี้ยซับซ้อนชิบหาย กูจะได้เจอของไหมเนี่ย ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอไว้แล้วหนึ่งโอเค ไม่เจอ โอเค ไม่เจอเหลือเกินโอ้อยู่ไหนวะเนี่ย มีแผนที่ผมดูไหมไม่มีอีกไอเวน โอ้ มันจะไม่มีแผนที่ขอดูจัสเกตโลกด้วยกัน ก่อนจะปิดคลิปให้ทุกคนดูนะ โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย เวลากูจะเรียกหามึงมึงก็ไปออกกันนะปีศาจ The Backroom โอเค โอเค ดูเหมือนว่ามันจะแปลกๆตาไปนิดนึงโอ้เจอแล้วปีศาจ The Backroom มาเลย มันไล่ปีศาจ The Backroom กากา โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมในวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย